สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์เจ้าทุกท่านนะคะ วันนี้วันพุธที่ 5 มีนาคม 2025 และขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่นี้นะคะ ภารกิจผู้สูงวัยของเรานะคะ มีผู้สูงวัยที่มีอายุมากกว่า 80 ปีถึง 2 คนด้วยกัน และยังมีอีกหลายท่านที่กำลังตามมาติดๆนะคะ หากไม่เจ็บป่วยอะไรหรือมีคนรับส่งผู้สูงวัยส่วนใหญ่ของเราก็จะยินดีมาร่วมกิจกรรมกับกลุ่มของตนเองที่โบสถ์นะคะ เราซึ่งเป็นผู้รับใช้ก็ประทับใจมากกับความตั้งใจและการร่วมมือของพวกท่าน ทำให้เราคิดถึงผู้สูงวัยท่านหนึ่งในพระคัมภีร์ที่ไม่กลัวเลย เพราะมีความมั่นใจในพระเจ้าที่ท่านได้รู้จัก คนคนนั้นก็คือคาเล็บนะคะ เรื่องราวของท่านนั้นถูกบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ พระธรรมโยชูวาบทที่ 14 6-14 โยชูวาบทที่ 14 6-14 ซึ่งมีใจความว่า ขณะนั้นคนยูดาห์มาหาโยชูวาณเมืองกิลกาล และคาเล็บบุตรเยฟุนเน ชาวตระกูลเคนัสได้กล่าวแก่ท่านว่าท่านทราบเรื่องซึ่งพระเจ้าตรัสกับโมเสสผู้รับใช้ของพระเจ้าที่คาเดชบาเนียเกี่ยวกับท่านและข้าพเจ้าแล้ว เมื่อโมเสสผู้รับใช้ของพระเจ้าใช้ให้ข้าพเจ้าไปจากคาเดชบาเนียเพื่อสอดแนมผู้ดูแผ่นดิน ข้าพเจ้ามีอายุ 40 ปี ข้าพเจ้าได้นำข่าวมาแจ้งแก่ท่านตามความคิดเห็นของข้าพเจ้า แต่ส่วนพี่น้องซึ่งขึ้นไปพร้อมกับข้าพเจ้าได้กระทำให้จิตใจของประชาชนกลัว แต่ข้าพเจ้าได้ติดตามพระเยโฮวาห์พระเจ้าของข้าพเจ้าอย่างสุดใจ ในวันนั้นโมเสสได้ปฏิญาณว่า แท้จริงแผ่นดินซึ่งเท้าของท่านได้เหยียบย่ำไปนั้นจะตกเป็นมรดกของท่านและของบุตรหลานของท่านสืบไปเป็นนิจ เพราะว่าท่านได้ติดตามพระเยโฮวาห์พระเจ้าของข้าพเจ้าอย่างสุดใจ และบัดนี้ดูเถิด พระเจ้าได้ทรงให้ข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่ตลอด 45 ปีนี้ ดังที่พระองค์ตรัสตั้งแต่พระเจ้าตรัสเช่นนี้แก่โมเสส เมื่อคนอิสราเอลเดินทางอยู่ในถิ่นทุรกันดาร และนี่แน่วันนี้ข้าพเจ้ามีอายุ 85 ปีแล้ว ข้าพเจ้ายังมีกำลังแข็งแรง เช่นเดียวกับวันที่โมเสสใช้ให้ข้าพเจ้าไป กำลังของข้าพเจ้าในการทำศึกสงคราม หรือออกไปและเข้ามาเดี๋ยวนี้ก็เป็นเหมือนครั้งนั้น เพราะฉะนั้นขอมอบแดน เทือกเขานี้ซึ่งพระเจ้าตรัสในวันนั้นให้แก่ข้าพเจ้า เพราะท่านได้ยินในวันนั้นแล้วว่าคนอานาคอยู่ที่นั่น มีหัวเมืองใหญ่ที่มีกำแพงล้อมอย่างเข้มแข็ง ชรอยพระเจ้าจะทรงสถิตกับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็จะขับไล่เขาออกไปได้ ดังที่พระเจ้าได้ตรัสไว้แล้ว แล้วโยชูวาก็อวยพรแก่ท่าน และยกเมืองเฮโบรนให้คาเล็บ บุตรเยฟุนเนเป็นมรดก เฮโบรนจึงตกเป็นมรดกแก่คาเล็บบุตรเยฟุนเนตระกูลเคนัส จนทุกวันนี้ เพราะว่าท่านติดตามพระเยโฮวาห์พระเจ้าของอิสราเอลอย่างสุดใจ คาเล็บเวลานั้นนะคะอายุ 85 ปีแล้ว แต่ท่านก็ยังเป็นนักรบที่พร้อมอยู่เสมอ ไม่หยุดที่จะสู้เพื่อแผ่นดินที่ท่านจะได้รับนั้นมาครอบครอง ท่านจึงไปหาโยชูวานะคะ ได้เท้าความถึงอดีตเมื่อ 40 ปีก่อนที่ท่านได้ ไปกับโยชูวา เป็น2คนในทั้งหมด 12 คนที่เป็น คนสอดแนมที่โมเสสได้สั่งให้ไปเข้าไปสอดแนมแผ่นดินพันธสัญญา ซึ่ง บันทึกไว้ในกาลวิธีบทที่ 13 14 นะคะ พี่น้องสามารถไปอ่านได้นะ 10 คนนั้นนะคะกลับมาด้วยข่าวไม่ดี กลัวที่จะไปสู้ และมีอาการถดถอยที่จะ หาผู้นำคนใหม่ที่พวกเขาพอใจเนี่ยนำพวกเขากลับไปที่ประเทศอียิปต์ด้วยนะคะ แต่โยชูวากับคาเล็บนั้นมีท่าทีต่างออกไป พวกเขายืนยันว่าแผ่นดินนั้นเป็นแผ่นดินที่ดีเหลือเกินเหมือนที่พระเจ้าบอกเลยนะคะ ถ้าพระเจ้าพอใจในพวกเราเนี่ย พระเจ้าก็จะพาพวกเราเข้าไปได้แน่นอน อย่ากลัวชาวแผ่นดินนั้น เพราะเขาทั้งหลายเป็นเหมือนขนมของเราแล้ว พระเจ้าสถิตอยู่ฝ่ายเราอย่ากลัวเขาเลยนะคะ นี่เป็นคำพูดที่ยืนยันอย่างมั่นใจของคาเล็บและโยชูวา พระเจ้าก็พอใจมากนะ พระเจ้าก็ได้ชมคาเล็บในกาลวิถีบทที่ 14 ข้อที่ 24 นะคะ เขาบอกว่า นี่คือคำพูดของพระเจ้าที่ ได้คุยกับโมเสสโดยตรงเลยนะ บอกว่าแต่ส่วนคาเล็บผู้รับใช้ของเรา เพราะมีจิตใจต่างกัน และได้ตามเราอยู่ตลอดมา เราก็จะได้นำเขาไปถึงแผ่นดินที่เขาได้ไปมา และเผ่าพันธุ์ของเขาจะได้กรรมสิทธิ์เมืองนั้น ข้อ 30 นะคะ จะไม่มีสักคนหนึ่งที่มาถึงแผ่นดินที่เราสัญญาว่าจะให้เจ้าอาศัยอยู่ เว้นแต่คาเล็บบุตรเยฟุนเนและโยชูวาบุตรนูน นี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงเปิดเผยให้กับโมเสสและมาจากการสนทนาพูดคุยกันระหว่างพระเจ้ากับโมเสสนะคะ จากนั้นโมเสสก็ได้นำสารนี้เนี่ยไปบอกแก่คาเล็บอีกทีหนึ่งต่อหน้าผู้คนมากมาย ที่ยืนยันว่าคาเล็บนั้นมีชีวิตที่พอใจพระเจ้าจริงๆ การรอคอยคำมั่นสัญญาอันนี้นะคะ คาเล็บได้รอคอยถึง 45 ปี จนวันนี้เขาอายุได้ 85 ปีแล้ว คาเล็บยืนยันว่าเขายังคงแข็งแรง เช่นเดียวกับวันนั้นที่โมเสสได้ใช้เขาไป ดังนั้นเขาจึงขอโยชูวาอนุมัติที่ดินผืนนั้นให้แก่เขานะคะ เพื่อเขาจะไปตีไปสู้ไปครองให้ได้ด้วยการทรงสถิตของพระเจ้า เขามั่นใจเป็นอย่างมากเลยว่าเขาสามารถขับคนอานาคออกไปจากที่นั่นได้แน่นอน โยชูวาจึงยกเมืองเฮโบรนนั้นให้แก่คาเล็บไปรับผิดชอบเลยนะคะ พี่น้องคะความมั่นใจของคาเล็บในพระเจ้ามาจากไหน ก็มาจากการเชื่อในพระเจ้า ท่านเห็นนะคะ ท่านเห็น ถึง สิ่งที่ท่านได้พบนะคะ จากประสบการณ์ที่ พระเจ้าทรงสำแดงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ และพระเจ้าทรงสำแดงความรักความดีให้แก่ชนชาติอิสราเอล อย่างต่อเนื่องนะคะ โดยเฉพาะในถิ่นทุรกันดารนะ พวกเขาเดินวนเวียนอยู่ในนั้นประมาณ 40 ปี และคาเล็บก็ต้องเดิน ร่วมกับชนชาติของอิสราเอล รวมไปถึงโยชูวาด้วย เวลาผ่านไปถึง 45 ปี แต่ความมั่นใจในตัวพระเจ้ายังคงเดิมไม่ลดลงเลย ตามความเสื่อมถอยของร่างกายนะคะ ดังนั้นท่านไม่ได้มั่นใจในกำลังของร่างกายแน่ๆล่ะนะคะ ตามความเป็นจริงแล้วนะคะ ยังไงร่างกายของคนเราก็มีถดถอย มีจิตวิญญาณ ที่หลงเหลืออยู่ของคาเล็บนั่นเองนะ ที่เข้มแข็งและก็แข็งแกร่งมากขึ้นเต็มขนาด ความเชื่อของท่านเต็มขนาดถึงขนาดว่า ท่านนั้นนะคะวางใจพระเจ้า และ ที่สำคัญก็คือว่า คาเล็บนะคะเคยได้เห็นแผ่นดินที่สวยงามนั้นแล้ว และท่านก็เคยเหยียบแผ่นดินที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้นั้นแล้ว ตั้งแต่ 45 ปีก่อน แม้แต่ตอนนี้ท่านก็ยังคงเหยียบอยู่บนแผ่นดินนี้ที่พระเจ้าทรงมอบให้กับพวกเขา นะคะ นี่คือฝั่งฟากอีกด้านหนึ่งของ แม่น้ำจอร์แดน ดังนั้นพระเจ้าองค์นี้เนี่ยเป็นพระเจ้าไม่เปลี่ยนแปลงแน่ๆ เมื่อเวลาผ่านไปพระเจ้าก็ยังคงนำเขามาถึงแผ่นดินพันธสัญญาได้เหมือนกับที่พระเจ้าเคยมั่นให้คำมั่นสัญญาไว้ ดังนั้นความเชื่อมั่นของเขาจึงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีการถดถอยเลยนะคะ แม้ว่าร่างกายของเขาจะถดถอยไป แต่ความมั่นใจในพระเจ้าก็ยังคงเดิมและเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นถึงขนาดว่า เขาแม้แต่คนอานาคเขาก็ไม่กลัวหรือนะคะ ก็อาจจะมีบ้างนะคะ กาญจนาเชื่อว่าก็อาจจะมีกลัวบ้างแหละ แต่พระเจ้าที่อยู่ฝ่ายคาเล็บนั้นยิ่งใหญ่กว่า มีฤทธิเดชมากกว่าคนอานาคนั้นซะอีก เหมือนที่พระธรรมฮีบรูในบทที่ 13 ข้อที่ 6 กล่าวไว้อย่างนี้นะคะ เราทั้งหลายอาจกล่าวด้วยใจเชื่อมั่นว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นพระผู้ช่วยของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะไม่กลัว มนุษย์จะทำอะไรแก่ข้าพเจ้าได้เล่า พระเจ้าจะทรงช่วยเหลือ พวกเราทุกคนที่วางใจพระองค์โดยไม่เกี่ยงอายุ ไม่เกี่ยงสถานะหรืออาชีพ หรือแม้แต่ไม่เกี่ยงสถานการณ์นะคะ เราสามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าได้นะไม่ว่าจะเป็นเด็ก ไม่ว่าจะเป็นคนชรา ไม่ว่าจะเป็นคนที่อ่อนแอ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เข้มแข็ง คนที่ถูกพันธนาการนะคะ ผูกมัดอยู่ในเรือนจำ หรือคนที่อยู่ในความอิสรภาพนะคะมีชีวิตอยู่ข้างนอกเรือนจำ คนที่กระจับกระเฉงหรือช้าลงเนื่องด้วยโรคภัยของเขา เราก็สามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าได้ในทุกเรื่องและทุกที่และทุกสถานการณ์ ดังนั้นขอให้เราที่จะมีความไว้วางใจพระเจ้า นอกจากความเชื่อวางใจในพระเจ้าแล้วนะคะ ยังมีอีกอย่างหนึ่งอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมีก่อน เพื่อเราจะได้รับพระพรตามพระสัญญาในพระคำของพระเจ้าทั้งเล่มของเรา สิ่งนั้นก็คือการที่เราจะต้องติดตามพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเราอย่างสุดใจ พระเจ้ากล่าวชมคาเล็บโดยบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ถึง2ครั้งด้วยกันนะคะ อยู่ในข้อที่ 9 ในข้อที่ 14 บอกว่า คาเล็บนั้นติดตามพระเจ้าอย่างสุดใจ คาเล็บนั้นติดตามพระเจ้าอย่างสุดใจ การติดตามพระเจ้าด้วยปากนั้นเราพูดง่ายนะคะ ใครๆก็พูดได้นะ แต่ความคิดจิตใจและการกระทำของเราจะต้องแสดงออกมาว่าเราติดตามพระเจ้าด้วยสุดใจของเราจริงๆ ต้องมีพฤติกรรมที่แสดงออกอย่างนั้นด้วย ดังนั้นพฤติกรรมของเรานั้นจะต้องมีวินัยในการเข้าเฝ้าพระเจ้า เราจำเป็นจะต้องเฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้า เราต้องมีวินัยในการเข้าเฝ้าพระเจ้าในวันอาทิตย์กับพี่น้องท่านอื่นๆ เราจำเป็นจะต้องมีวินัยในงานรับใช้และงานรับผิดชอบของเรา ไม่ว่างานรับผิดชอบของที่โรงเรียน ที่บ้าน หรือที่ทำงาน รวมไปถึงงานรับใช้ของเราที่เราได้รับมอบหมายจากคริสตจักรนะคะ และที่สำคัญให้เราเตรียมพร้อม อยู่เสมอ เพื่อพระเจ้าจะเรียกใช้ได้ตลอดเวลา แม้ว่างานรับใช้นั้นบางอย่างจะเป็นงานที่ท้าทายก็ตาม เราก็จะไม่ปฏิเสธนะคะ นี่คือสิ่งที่เราจะดำเนินไปด้วยกัน ด้วยการท้าทาย โดยการพึ่งพาพระเจ้าทุกๆวันนะ เราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกัน พระเจ้าคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของคาเล็บที่ได้บันทึกให้เราได้เรียนรู้ แม้ว่าท่านจะอายุ 85 ปีแล้ว แต่ท่านก็ไม่ได้รู้สึกท้อถอย ความเชื่อของท่านไม่ได้ลดลงตามอายุที่มากขึ้น หรือตามสภาพร่างกายที่ถดถอยเลย แต่ท่านยังคงรักพระเจ้ามั่นคงในความเชื่อ และก็ติดตามพระเจ้าอย่างสุดใจ ขอให้เรามีกำลังที่จะมีวินัยในการติดตามพระเจ้าอย่างนี้จนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมารับเรา ขอให้เราที่จะมีกำลังจากพระเจ้าในการเชื่อฟังพระเจ้า ขอพระเจ้าที่ทรงโปรดเสริมกำลังเรา ไม่ว่าเราจะเป็นนักเรียน เราจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ เราจะเป็นเจ้านาย เราจะเป็นผู้รับใช้ ขอให้เราติดตามพระเจ้าเหมือนที่คาเล็บเป็นตัวอย่างให้กับพวกเราแล้ว เราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ ขอฝากเด็กๆในวันนี้ที่จะต้องสอบ ขอให้พวกเขาสอบได้ ขอให้พระเจ้าเสริมกำลังและช่วยเหลือพวกเขาในการติดตามพระเจ้า อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะคะ สวัสดีค่ะ